อะไรคะ
เนี่ยครับ อันนี้เป็นผ้าคลุมของultramanนะครับ ซึ่งผ้าคลุมเนี่ย ตัวเนี้ยจะเป็นสินค้า pre-order
อือหือ
ของญี่ปุ่น ก็จะไม่ได้มีวางขายทั่วไปนะครับ ตัวนี้จริงๆก็เขาจะ pre กันอยู่ประมาณ 2,000 กว่าเยน นะครับ ก็ประมาณสัก 600-700 นะฮะ แต่ว่าพอมาเป็นของไทยแล้วอ่ะ มันก็ราคามันก็บวกขึ้นไปเรื่อยๆ จนไปถึงแบบเป็นหลักพันนะฮะ ผ้าคลุมเนี่ยถ้าสังเกตดูดีๆ จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นของ SSF นะฮะ แต่ถ้าคนที่เล่นultramanไอ แอคอ่ะก็จะเป็นพลาสติกนะฮะตัวเนี้ยผ้าคลุมเนี่ยคนก็จะบ่นว่ามันเป็นเหมือนผ้านวมมากกว่า มันจะดูหนาเป็นพิเศษนะครับ ผ้ามันก็เป็นผ้าแบบไม่ใช่กำมะหยี่นะ มันเป็นผ้าแบบมันๆนะครับ แล้วก็วัสดุที่ใช้เนี่ยจริงๆก็ถือว่าดีนะครับ ดี แล้วก็วิธีการใส่อ่ะมันก็คือมันจะเอาเกาะกับไหล่ของultramanนะครับเนี่ยเกาะตรงเนี้ยครับ สองข้าง นะฮะ ก็ทั้งกล่องเลยอ่ะก็จะมีแค่เนี้ยแล้วก็เนี่ยมีแค่เนี้ยนะครับ ก็ อย่างที่บอกว่า 1,000 ก็มีแค่เนี้ยนะครับ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะครับ
ค่ะ
นี่ครับ หาตรงนี้มาแล้วก็สวมมันลงไป นะครับขอ นี่ครับ ยึดล็อกกัน แค่เนี้ยก็ได้ละนะครับเวลาใส่มาเขาก็จะหน้าตาประมาณนี้ นะฮะ ไม่รู้กล้องเห็นไหม นะฮะเดี๋ยว นอนให้ นะตอนเราใส่เนี่ยผ้าคลุมสังเกตดูเขาก็จะมีแบบเหล็กสามารถดัดได้ นะฮะจะดัดแบบ นู่นนี่นั่นนี่ได้หมดเลยนะครับ ดัด จะแบบให้พิ้วแค่ไหนก็ทำได้นะครับ จริงๆแล้วอ่ะตัวเนี้ยถ้าคนที่เก็บอ่ะจะต้องเก็บทั้งหมด6ผืน ตีเร็วๆแล้วก็ 6,000 นะครับ
หมายถึงว่าultramanแต่ละตัวก็จะมีผ้าคลุม
หนึ่งอัน
หนึ่งอันแต่ว่าอุลตร้าแมนที่มีผ้าคลุมก็จะมีแค่หกตัว
ใช่ จริงๆอ่ะจะไปใส่กับพวกอุลตร้าเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรก็ได้ อยู่ขึ้นอยู่กับเงินในกระเป๋าแต่ตอนเนี้ย SSF อ่ะมันทำรีออกมาแค่6ตัว
อืม
นะวันนี้ก็เลยมี6ตัวเพราะฉะนั้นผ้าคลุมอ่ะมันเป็นของจำกัดแต่ว่าultramanอ่ะมันมีเยอะมาก
อืม
ผ้าคลุมมันเลยราคาขึ้น ที่มาที่ไปแต่ผ้ามันแบบมัน ก็ปกติทั่วไปเลยครับนะฮะ ก็เลยเอามารีวิวให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ กับผ้าคลุมของultramanนะครับ
ใช่ค่ะ มาค่ะ
เปิดกล่องมานี่เบาหยงเลยนึกว่าแบบไม่มีอะไรอ่ะเหมือนแบบ
อืม
กระดาษนี่ยังหนักกว่า
อืม โอเคค่ะ
1,000 ครับ
We are the champions, my friend.